สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Tribes of Midgard นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเกม Tribes of Midgard นะครับเป็นแนว Survivor นะครับกึ่ง อาร์ พี จี แนวเกมออกแบบให้เอาชีวิตรอดนะครับเป็นกลุ่มที่มีผู้เล่นมากนะครับสูงสุดได้สิบคนนะไม่ว่าจะเป็นการ craft item ต่างๆเสื้อผ้าอาวุธยากับดักนอกจากนี้เนี่ยตัวเกมยังออกแบบนะครับเป็นการผจญภัยแบบ Open World นะครับและต้องร่วมแรงร่วมใจการป้องกันฐานอีกด้วย อ่า นี่คือเกริ่นไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ เทคนิคการเล่นเบื้องต้นนะครับ ในเกม Tribes of Midgard นะครับสำหรับมือใหม่แล้วกัน อ่าสำหรับมือใหม่นะ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบเล่นคนเดียวให้ดูนะครับ ว่าวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ เล่นยังไงบ้าง อ่าเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อ่าคุณผู้ชมเมื่อเราเข้ามาในโลกของมิดการ์ดนะครับ วันแรกเลยนะ วันที่หนึ่งนะครับ เราควรทำอะไรบ้างก็จะเป็นแค่วิธีเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆเดี๋ยวเราค่อยมาทำคอนเทนต์ต่อไปแล้วกัน อ่ะ มาถึงเลยนะครับ ให้เราหาทรัพยากรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกองกิ่งไม้นี่ครับ หน้าตาอย่างนี้เลย เก็บไปครับ แล้วก็กองหินไฟนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เก็บอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยสองกอง นี่เราเก็บไปกองหนึ่งนะใช่ป่ะ อ่า หาแบบนี้อีกนะครับ อีกสักกองหนึ่งอ่า เดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บนึงนะ อ่านี่หินไฟนะครับ เก็บอีกหนึ่งกอง อ่า เริ่มแรกหลีกเลี่ยงพวกคนป่าก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปสู้นะ ไม่ค่อยคุ้มกัน ตอนนี้เราต้องการไม้ อ่ะ เรียบร้อยครับ พอเราได้ไม้ด้วยเนี่ย กับหินไฟนะครับ มาสองกองแล้ว ให้เรากลับมาที่ฐานครับ ตรงกลางนี้เลย เห็นไหม กดตรง M นะครับ นี่แผนที่ครับ อ่า เราจะมีเมืองอยู่ตรงกลาง ให้กลับมาที่เมืองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่ร้านนี้ครับ อ่า เอ บี ซี ตรงนี้เลยนะครับ ช่างเอรันนะครับ กดสร้างเข้าไปนะครับ มาถึงเนี่ยให้เราสร้างขวานตัดไม้หินไฟ แล้วก็พวกขุดหินไฟก่อนครับ สองอย่างเลย
Hamsam til hel Leisir meg muk takke.
อ่า พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยให้เราออกมาฟาร์มต่อนอกเมืองครับ อ่า ออกมาทางด้านไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะทำควบคู่กันได้นะครับ ก็คือการตัดไม้นะครับ แล้วก็การขุดแร่นะ ทีนี้เราจะตัดไม้กับขุดแร่แล้ว ให้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า ผ่านต้นไม้ก็ตัดไปครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ไม้นี่อย่างน้อยตัดประมาณสองต้นนะฮะ ประมาณสองต้นไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ เหมือนเดิมเลยพวกหินอะไรเงี้ยก็เก็บไปด้วยก็ดีนะครับ บางทีเราอาจจะไปฝากคลังให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ อ่า เก็บเกินมาได้ แต่ก็อย่าเก็บเยอะครับ มันเสียเวลา อ่า เราจะหาแร่ขุดนะครับ อู้เจอหมาเจอหมา อ่าคุณผู้ชมครับแร่ที่เราขุดได้นะครับอ่ามันก็จะมีสองแบบนะครับตอนนี้มันก็จะมีกองเหล็กนะแล้วก็จะมีกองหินนะครับเราสามารถขุดได้ทั้งสองแบบเลยนะครับแนะนำว่าขุดไปอย่างน้อยนะครับสองกองนะครับในส่วนของเหล็กเนี่ยนะครับเหล็กเราจะไปทำดาบได้นะครับในส่วนของหินเราจะทำขวานกระคอนได้อันนี้แล้วแต่ใครชอบนะส่วนตัวผมจะคราฟดาบนะครับผมก็จะเก็บหินไปสองกองเมื่อกี้เราขุดไปกองหนึ่งนะใช่ป่ะอ่าต้องขุดอีกกองหนึ่งเพิ่มนะครับโอ้โอเคเราได้อีกหนึ่งกองฮะอุ้ยหมาบัก หมาบักนะฮะอ่ะคุณผู้ชมเมื่อเราทำการเก็บมาสองกองไปที่เรียบร้อยนะครับให้เรามาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับทางด้านขวานะครับก็คือช่างตีเหล็กนะครับกดเข้าไป
Kilo.
อ่าในส่วนของเหล็กนะครับเราจะสามารถคราฟดาบได้นะครับในส่วนของหินเนี่ยเราจะคราฟขวานกับค้อนได้นะครับส่วนตัวผมจะเลือกเล่นดาบนะครับดาบเนี่ยผมแนะนำให้คราฟเป็นดาบเฮเซอร์นะครับเพราะว่าดาบเฮเซอร์เนี่ยมันจะมีขั้นสองนะครับที่มันสามารถทำได้ง่ายนะครับอ่ามีขั้นสามด้วยเห็นไหมอ่าแนะนำให้ทำดาบเฮเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะคราฟดาบมานะครับ
Una Hanson.
ในส่วนของไม้นะครับไม้เนี่ยเราสามารถคราฟธนูได้ด้วยครับที่เราตัดมานี่ครับคราฟธนูไปเลย
Say, say.
อ่าเราสามารถกดแท็บเปลี่ยนได้นะครับนี่ระหว่างธนูกับดาบนะเสร็จแล้วนะครับให้เราลงมาด้านล่างครับร้านชุดเกราะตรงนี้นะนี่เลยนะครับกดเข้าไปคุย
Hello.
ให้เราคราฟโล่มาเลยครับอ่าโล่ชาวบ้านเนี่ยเราก็จะใช้ไม้เหมือนกันนะครับคราฟมาเลย
Neisir dunod Parvul.
อ่าทีนี้นะครับเราจะมีอาวุธแล้วเห็นป่ะอ่าเราจะมีอาวุธเรียบร้อยแล้วในส่วนของโล่นี่ไม่เป็น skin นะครับอ่านี่บอกไว้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยให้เราออกมาฟาร์มต่อครับเราจะมาฟาร์มในส่วนของหนังนะครับเพื่อทำชุดสวมใส่นั่นเองนะครับในส่วนของหนังเนี่ยสามารถหาได้ที่ไหนนะครับก็จาก monster ทั่วไปนี่แหละนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับที่เป็นคนป่านะครับหรือเราจะไปฟาร์มบริเวณที่แคมป์ไฟก็เนี่ยเห็นไหมแคมป์ไฟแดงๆเนี้ยมันก็จะมีคนป่าอยู่นะครับรอบๆนะครับให้เราไปฟาร์มหนังได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูอ่านี่ครับก็จะ drop หนังมาเห็นไหมอ่าแคมป์ไฟเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับมันจะมีอ่าค่ายเล็กกับค่ายใหญ่นะครับดูจากด้านขวาได้เห็นไหมคำอธิบายเนี่ยในช่วงแรกผมแนะนำให้ไปค่ายขนาดเล็กก่อนนะครับขนาดกลางขนาดใหญ่ยังไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะมีบอสอยู่ด้านในด้วยเรายังสู้ไม่ค่อยไหวนะครับผมแนะนำว่าให้อยู่ขนาดเล็กก็พอนะครับอันนี้เราก็ฟาร์มหนังมาเรียบร้อยนะครับเราก็กลับมาอย่างน้อยก็ประมาณสักสองตัวสามตัวครับประมาณนี้นะกลับมาที่ร้านชุดครับนี่เลย
Tokipa Neisir.
อ่าเราก็จะทำในส่วนของหมวกชาวบ้านได้ครับ
Neisir Zunod.
เฮ้ยไม่ใช่
Hopa handsome.
เสื้อผ้านั่นแหละเออเสื้อผ้าชาวบ้านนะครับ
Neisir Zunod. Neisir Mera.
อ่าแล้วก็
Takel.
craft มาครบเซตเลยนะครับนี่ตามนี้เลยเห็นหมวกนี้นี่คือไม่ใช่หมวกชาวบ้านนะอันนี้เป็น
Sel sel.
skin นะครับอันนี้เราใส่ skin ไม่อยู่เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในวันแรกก็ประมาณนี้แหละเราก็จะได้ในส่วนของ อ่าชุดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต่างๆเนี่ยเราได้เรียบร้อยแล้วนี่คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับอ่าส่วนพวกอุปกรณ์สีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงอะไรเงี้ยผมจะเอาไว้พูดในคอนเทนต์ต่อไปแล้วกันเนาะจะไม่เจาะลึกมากนะครับ อ่า เขาจะประกาศนะครับว่าเราเฮลทิงเนี่ยจะมาบุกบ้านเรานะครับก็คือพวก monster นั่นแหละเราก็ต้องรอเตรียมกันบ้านนะครับในยามเวลากลางคืนเห็นไหมมันจะมีเวลาบอกอยู่ด้านขวาบนครับเมื่อถึงกลางคืนเนี่ยมันก็จะมี monster มาบุกนะครับอ่าอันนี้ผมเล่นคนเดียวก็จะยากนิดนึงสำหรับใครที่เล่นสิบคนมันก็จะง่ายหน่อยนะครับอ่าอันนี้เราก็รอป้องกันเลยนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะครับก่อนที่ monster กำลังจะมานะครับในส่วน interface ด้านล่างเห็นไหมอ่าที่มีที่มีตัว T นี่ครับตัว T นี่เราสามารถกด warp กลับมาได้นะอย่างเช่นเราอยู่ข้างนอกนะครับตาม map ตรงเนี้ย เราสามารถกดตัว T warp กลับมาได้นะครับแล้วมันจะมี warp gate แบบนี้ด้วยนี่หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเสาหินเนี้ยมันจะมีบริเวณด้านนอกที่เราไปสำรวจครับเราไปเปิดเสาหินได้เราสามารถ warp กลับมาได้ในกรณีที่เราไม่เจอเสาหินเนี่ยไปสำรวจไกลๆนะครับเราสามารถกดตัว T warp ได้เลย วงเล็บว่าใช้ยามจำเป็นเท่านั้นเพราะว่ามันมี cooldown ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้ อันนี้เพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอ monster มานะครับก็จะป้องกันในวันแรกกัน อ่าเขาประกาศนะครับจงปกป้องหมู่บ้าน monster กำลังจะมาแล้วนะครับ อ่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของ item ต่างๆนะครับมันจะมี skill ด้วยเห็นไหมอย่างดาบที่ผมใช้เนี่ยมันสามารถคลิกขวานะครับเป็น skill พายุได้ยิ่งระดับสูงนะครับ skill ก็จะยิ่งเยอะนั่นเองนะครับ อ่า monster เข้ามาแล้วเห็นไหมเข้ามาตีเมืองแล้วแล้วก็จัดการมันเลยนะครับ อ่าลืมบอกไป เอ บี ซี จะช่วยเราตีด้วยนะครับในเมือง อืมสู้ไปครับ บุกมาด้านล่างแล้วนะครับเพียบเลย อ่าสามารถเปลี่ยนเป็นธนูได้นะฮะนี่เปลี่ยนธนูยิงแม่ก็ได้นะ อ่าถ้าเกิดเราเจอเพื่อนที่แบบเป็นสายอาชีพอื่นเราใช้ธนูโจมตีไกลๆก็ได้นะครับ อ่าเขาจะเขียนว่าเผ่าของท่านอยู่รอดอีกหนึ่งวัน อันนี้คือจบหนึ่งวันแล้ว วันที่สองวันที่สามวันที่สี่อย่างเงี้ยมันก็จะยากขึ้นเลยนะครับ คือวันแรกเนี่ยเราควรจะได้ประมาณเนี้ยขั้นต่ำนะครับ วันที่สองวันที่สามก็จะต้องได้ของดีขึ้นอ่าเป็นของเขียวของอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์แยกให้แล้วกัน จะเจาะลึกมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีเล่นเบื้องต้นสำหรับเกม Tribes of Midgard นะครับ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมแนะนำมากกว่านี้เนี่ย ผมก็จะทำคอนเทนต์มากขึ้นนะครับ มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าเอ้ยพี่อยากให้สอนนั่นสอนนี่นะครับ มาคอมเมนต์ไว้นะครับ อ่า มาคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวจะมีลึกกว่านี้อีกนะครับ มันมีอ่า secret มากมายนะครับ ในเกมนี้ค่อนข้างจะมีระบบค่อนข้างเยอะนะครับ และเกมก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอีกด้วย หวังว่าเกมนี้ก็จะถูกใจคุณผู้ชมเนาะ ก็อ่ะอย่าลืมนะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องแม่น้ำต้นกลมนะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ ในเกม Tribes of Midgard นั่นเองครับสวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมกันจุ๊บๆจ้า ไปก่อนนะครับ